เรื่องราวของ What If episode ที่ห้าเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคซอมบี้ apocalypse นะฮะ เอ่อ มาเวลเนี่ยพยายามจะใส่เรื่องราวของซอมบี้เข้ามาผสมกับความเป็นฮีโร่นะฮะ ซึ่งเคยมีคนทำเอาไว้ใน comic มากมายนะครับ แต่ว่าประเด็นที่ผมเจอในเรื่องราวของซอมบี้ apocalypse เนี่ย ผมคิดว่าความจริงแล้ว มาเวลเนี่ยต้องการใส่อะไรบางอย่างที่มากกว่า มากกว่าแค่ซอมบี้ apocalypse ผสมกับฮีโร่เท่านั้นนะครับ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น ประเด็นแรกเลยที่ผมเจอก็คือ เอ่อ เขาพยายามพูดถึงเรื่องโรคระบาดครับ อย่างที่เราทุกคนรู้กันใช่ไหมครับว่าปัจจุบันนี้มันมีโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลย แล้วก็มีคนที่สูญเสียไปมากมายอ่ะ เออ แล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งใน What If Episode ห้า เนี่ย ตอนที่ฮีโร่ทุกคนเนี่ยกำลังจะขึ้นรถไฟไป ฐานทัพลับของชิลเพื่อเป็นความหวังสุดท้ายอ่ะ แล้วโฮปแวนไดเนี่ยถูกซอมบี้กัดเป็นแผลเล็กๆที่ด้านขวาเนี่ย แต่ว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยก็เข้ามาปลอบใจแล้วก็เข้ามาพูดคุย แล้วก็ยังเล่นมุกตลกๆให้มันช่วงเวลาที่เหมือนกับจะเลวร้ายเนี่ยกลายเป็นช่วงเวลาที่มันไม่เจ็บปวดมากขนาดนั้น เออโฮปแวนไดนะครับก็ถามสไปเดอร์แมนว่า เออสไปเดอร์แมนเนี่ยทำได้ยังไงในเมื่อมีคนรอบตัวมากมายเสียชีวิตลง แต่ทำไมเขาถึงยังยิ้มอยู่ได้ ทำไมถึงยังทำตัวปกติเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสไปเดอร์แมนเนี่ยตอบว่า ป้าเมย์เนี่ยเคยสอนเขามาว่าเขาเนี่ยจะต้องยิ้มเผื่อคนที่ไม่ได้มีรอยยิ้มอยู่บนโลกนี้แล้ว และคนที่ตายไปเนี่ยก็คงไม่อยากให้เขายอมแพ้และอยากให้สู้ต่อไปครับ ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสารที่มาเวลอยากจะสื่อสารบอกว่าเฮ้ย สำหรับคนที่รอดชีวิตจากโควิด สิบเก้า ทุกคนเนี่ย บางครั้งอ่ะเราท้อถอยได้นะ เราเหนื่อยล้าได้นะ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือเราก็ต้องสู้กับชีวิตต่อไปอ่ะ ไม่ใช่สู้เพื่อตัวเองอ่ะ แต่สู้เพื่อคนที่จากไปแล้วด้วย เออ เนี่ยครับ นี่คือประเด็นแรกที่ผมจับได้นะครับ ประเด็นเรื่องความเป็นความตายเนี่ยก็ยังมีอยู่ใน What If Episode ห้า อยู่นะครับ ก็อย่างเช่นตอนที่ Spider-Man กับ T'Challa เนี่ยขึ้นเครื่องบิน Quinjet ไปเพื่อที่จะไปวากันดา เพื่อที่จะเอาอัญมณีของวิชั่นเนี่ยไปทำการสกัดยารักษาคนที่ติดเชื้อซอมบี้อยู่บนทั้งโลก แต่ประเด็นมันไม่อยู่ตรงนั้นครับ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าสไปเดอร์แมนพูดแบบโศกเศร้ากับทีชาร่านะครับว่าเฮ้ยโรคนี้มันช่างแบบโหดร้ายจังเลยนะ ตอนนี้มันไม่เหลือใครแล้ว ทุกคนก็ตายจากเขาไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทีชาร่าก็พูดขึ้นมาว่าในวัฒนธรรมของฉันเนี่ยการตายเนี่ยมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะ การลืมเลือนต่างหากที่ทำให้คนตายตายไปอย่างแท้จริงอะทำนองนี้นะครับ จำจำ wording ได้ไม่แม่น แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนรู้เลยว่า มาเวลเนี่ยต้องการจะบอกว่าความตายของแชดวิก โบสแมนเนี่ยไม่ใช่มันยังไม่ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดหรอก แต่การจดจำเขาไว้ต่างหากที่จะทำให้เขาดำรงอยู่ต่อไปนะแล้วมันเป็นประโยคที่พูดออกมาจากตัวทีชาร่าในบท Black Panther เองด้วยอ่ะซึ่งก็ใช้หน้าแชดวิก โบสแมนเนี่ยแหละมันเลยทำให้ประโยคนี้เป็นประโยคที่มีความหมายมากๆนะครับต่อมาก็ก็เป็นเอ่อเอกอีสเตอร์เล็กน้อยครับผมมีอยู่ตอนหนึ่งที่สไปเดอร์แมนเนี่ยจะต้องไปลากหัวรถไฟด้วยใยสไปเดอร์แมนเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเครื่องยนต์ของรถไฟมันมีปัญหาแล้วมันต้องการแบบเอ่อคนเนี่ยขยับรถไฟเหมือนกับว่าบางครั้งรถที่มันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยก็ต้องเข็นก่อนแล้วค่อยสตาร์ทอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ตรงนี้มันตลกมากครับผมรู้สึกว่ามาเวลเขาพยายามจะล้อเลียน ล้อเลียน ใน Spider-Man ภาคที่สองอ่ะแล้วที่โทบี้แม็กควายเป็นคนเล่นภาคที่สองแล้วเขาหยุดรถไฟอ่ะด้วยใยสไปเดอร์แมนอ่ะแต่พอมา What If episode ห้า Spider-Man ภาคนี้จะต้องขยับรถไฟด้วยด้วยใยแมงมุมของตัวเองครับเออแล้วก็ เอ่อพออยู่บนรถไฟใช่ไหมอันนี้ก็มีเอกอีสเตอร์เล็กน้อยครับก็คือในกัปตันอเมริกาภาค First Avenger เนี่ยเอ่อตัวกัปตันอเมริกาจะต้องลาจากกับบักกี้บาร์นบนรถไฟแล้วพอมาใน What If episode ที่ห้าบักกี้บาร์นกับกัปตันเนี่ยก็ต้องจากลากันบนรถไฟอีกโดยในครั้งนี้ เออเป็นคนที่ตกรถไฟไปเป็นกัปตันอเมริกาไม่ใช่บักกี้บาร์นครับสุดท้ายครับสิ่งที่ผม เอ่อรู้สึกว่า มาเวลจงใจจะใส่มาใน What If episode ห้าเนี้ยก็คือความรักของวานด้ากับวิชั่นฮะคือถ้าเราจำกันได้ครับถ้าใครดูซีรีส์เรื่องวานด้าแล้วเนี่ยอันนี้เป็นการสปอย ซีรีส์วานด้านะแต่เชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็คงดูวานด้าไปแล้วเรียบร้อยคือวานด้าเนี่ยหลังจากที่สูญเสียวิชั่นไปแล้วอ่ะตัวเธอเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมรับกับชะตากรรมที่ว่าเฮ้ยคนตรงหน้าเนี่ยไม่สามารถ กอบกู้คืนกลับมาได้แล้วนะเธอก็เลยสร้างโลกโลกเสมือนที่มีวิชั่นอยู่แล้วก็อาศัยอยู่ร่วมกันจนคนเขาเดือดร้อนวุ่นวายไปหมดเนี่ยพอมาใน Marvel Episode ห้า ภาคนี้ครับเหมือนกันเลยเหมือนกับในซีรีส์ WandaVision เลยแต่คราวนี้กลับกลายเป็นวิชั่นวานด้าแทนครับก็คือ เออวานด้าเนี่ยติดเชื้อไวรัสและกลายเป็นซอมบี้เออวิชั่นเป็นคนที่รักษาทุกคนบนโลกได้ด้วยอัญมณีของเขาครับ แต่เขาไม่สามารถทำแบบนั้นกับวานด้าได้โอ้โหซึ่งเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากวิชั่นเนี่ยก็ทำใจไม่ได้ครับที่จะเห็นวานด้าแบบหิวโซก็เลยไปล่อลวงผู้คนให้เข้ามาที่ศูนย์วิจัยของเขาเนี่ยแล้วก็เอาผู้คนไปเป็นอาหารกับ วานด้าครับอืมวิชั่นเนี่ยก็ยอมรับความตายของวานด้าไม่ได้ครับก็เลยเอ่อทำสิ่งที่เลวร้ายลงไปคล้ายๆกับที่วานด้าทำกับชาวเมือง เนี่ย ตรงนี้ผมคิดว่าสิ่งที่มาเวลพยายามจะบอกก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยแต่ไม่มีอะไรที่จะมาแบ่งแยกความรักระหว่างวานด้ากับวิชั่นได้แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความตายก็ตามครับ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็น เอ่อจะถือว่าเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ